สวัสดีครับ เราเกมกันในทอมคลิปนี้ครับ เราจะมาดูกันถึง tier list ครับที่ผมทำล่าสุดครับ โดย tier list นี้ครับก็จะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอวดอนอลิสตาหรือว่าไนโอ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับทำความเข้าใจนะครับ tier list นี้ครับเกิดมาจากการจัดของผมครับ แต่เพียงผู้เดียวครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับผู้เล่นท่านอื่นได้ครับ โดยผมจะจัดเนี่ยมาจากการใช้งานของผมเท่านั้นครับ โดยตัวไหนใช้บ่อยใช้ประจำเนี่ยก็อยู่ใน tier ต้นๆนะครับ ส่วนไหนไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ใช้เลยเนี่ยก็จะอยู่ใน tier ถัดๆลงมานั่นเอง ส่วนเพื่อนๆไหนที่เข้ามารับชมแล้วและจะยึดถือเอา tier list นี้ไปใช้งานครับ ก็ขอขึ้นคำเตือนใหญ่ๆครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไปเริ่มที่ tier ที่1ครับจะเป็น tier ตัวละครที่ผมใช้ประจำครับ แล้วก็มองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีครับ ในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ โดยอย่างตัวของโดลลี่ครับ เมื่อทำการ Super Breakthrough ครับหรือ SB ให้เป็นตัวละคร support สามารถลงมาช่วยเหลือทีมได้นะครับ ในระดับ SB ขั้น 3 เนี่ย ตัวละครของโดลลี่ครับจะมีการช่วยโจมตีครับ ซึ่งการช่วยโจมตีนี้จะโจมตีได้ค่อนข้างจะรุนแรงครับ เพราะโจมตีเป็น Max HP นะครับค่อนข้างจะรุนแรงและใช้งานได้ดี อีกส่วนอีกตัวละครหนึ่งครับ อย่างคุณลุงสมิธเขาแดงยิงเลเฟอร์เนี่ยก็ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะครับ ทั้งแรงทั้งเร็วครับโดยเฉพาะเมื่อตอนลุงแกถึงแก่กรรมเนี่ยและกลายเป็นป้อมปืนเมื่อไหร่เนี่ยก็จะโหดขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว ส่วนอีก 2 ตัวละครนะครับที่เข้ามาใหม่ครับใน tier นี้ก็คือตัวละครอย่างอาร์เมดครับแล้วก็ตัวละครอย่างคาบายครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวครับสามารถ awake ครับให้กลายเป็นระดับ SSS พัทได้ครับทำให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างจะมากครับ โดยเฉพาะอย่างน้องอาร์เมดครับเมื่อ awake ถึงขั้น 3 เนี่ยก็จะมีการตายฟื้นได้ 1 ครั้งนะครับ รวมถึงยังมีได้ Max HP ที่ค่อนข้างจะเยอะด้วย และหาก A5 เมื่อไหร่ครับวากิวเนื้อนุ่มเมื่อไหร่เนี่ยตัวพี่เคของเราครับก็จะอร่อยเลยทีเดียวครับ ก็จะโจมตีได้อย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็เก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างจะมากครับ ส่วนตัวของคาบายครับ แค่ A3 เนี่ยตัวคาบายก็เก่งมากนะครับ เพราะว่าจะมีการโจมตีเป็น Max HP ของคู่ต่อสู้ด้วย ส่วนตัวละครที่เหลือในทีนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นตัวละครที่เป็นตัวละคร support ครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตัวละคร support เนี่ยมาอยู่ใน tier นี้เลยเหรอ ตัวละครพวกนี้ครับจะเป็นตัวละครที่สามารถ awake ครับ ให้ถึงจุดที่ตัวเกมกำหนดเนี่ยจะสามารถลงไปช่วยเหลือเราในโหมด PVP ในตำแหน่งตัวละครตัวที่ 6 ได้ครับ ปกติเนี่ยหนึ่งทีมจะลงได้หมด 5 ตัวครับ แต่ในโหมด PVP ครับ ตัวละครพวกนี้ครับจะสามารถลงในตำแหน่งที่ 6 ได้ครับทำให้เราได้เปรียบครับในโหมด PVP นั่นเอง ส่วนใน tier ถัดมาครับเป็น tier ที่ 2 ครับ ตัวละครที่อยู่ใน tier นี้ครับก็คือเป็นตัวละครที่ผมใช้ในทีมตามประจำสายอาชีพนั้นๆครับไม่ว่าจะเป็นโหมด PVP หรือโหมด PVE ก็ตามครับ ก็จะลงอยู่เสมอครับพวกนี้ และถัดมาก็เป็น tier 3ครับ ตัวละครที่อยู่ในนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่สามารถ super breakthrough ได้ครับ เพราะต่อให้เราครับไม่ได้เอาน้องมาใช้ครับในทีมในการต่อสู้ก็สามารถเอาตัวละครพวกนี้ครับ ไปลงในช่อง support ครับเพื่อช่วยเสริม status ของทีมเรา หรือว่าช่วยออกมาโจมตีครับเมื่อเรา super breakthrough ถึงขั้น 3 เป็นต้นไปครับ และสุดท้ายครับ tier ที่ 4 ครับไม่ใช่ว่าตัวละครที่อยู่ใน tier นี้ไม่เก่งนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับ เพราะว่าตัวละครที่อยู่ใน tier 1 2เนี่ยก็ลงในทีมนี่ก็ถือว่าเต็มแล้วครับ ไม่มีช่องให้ตัวพวกนี้ได้ลงครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เก่งอะไรครับ เช่นอย่างวูคองครับบางคนก็ใช้เป็นตัวหลักเลยนะแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เลยเอามาอยู่ใน tier นี้ เช่นเดียวกับตัวซิปครับที่มีการโจมตีที่รุนแรงครับในตัวละครสายอัญเชิญนะตัวละครพวกนี้ก็จะเก่งอยู่ครับ แต่ว่าไม่มีที่ให้ลงณปัจจุบันนี้ในทีมผมนี่เองครับ ผมก็เลยเอาลงมาอยู่ใน tier ที่ 4 นั่นเองครับ และนี่ก็คือ tier list ครับที่ผมทำล่าสุดในตอนนี้แล้วกันนะเพื่อนๆคนไหนครับเข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ หรือเพื่อนคนไหนครับมีคำติชมอะไรครับคำแนะนำอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ครับ แตกต่างได้ครับ แต่อย่าแตกแยกนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ครับคิดเห็นต่างๆกันได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนการใช้งานก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกในตอนแรกครับ ก็คือเกิดมาจากการใช้งานของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ ก็เลยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้ตามผมก็ได้ครับ ก็สามารถมาดูมาอะไรมาแชร์การใช้งานกันก็ได้ครับ สุดท้ายครับเล่าเกมกันทำคลิปนี้ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ